สวัสดีครับผมเคนจาก channel Ken Bluesman นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะไปชมนะพัทยาซอยเจ็ดนะครับผมว่า หลังจากโลโควิดรอบสองเนี่ยพัทยาซอยเจ็ดนะครับเป็นยังไงบ้างคึกคืนไหมมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากหรือยังนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะผมขอเรื่องนึงเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของ Ken Bluesman นะครับ ถ้าอยากรับชมแล้วไปชมกันเลยครับ นี่นะครับผมตอนนี้เราเข้ามาที่ซอยเจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะซอยเจ็ดนะครับผม นี่ฮะ ซอยเจ็ดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับว่า ซอยเจ็ดเป็นยังไงบ้างนะครับผมพัทยาซอยเจ็ดนะ โอ้โห ก็ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือขวานะฮะขวาก็ปิดหมดนะครับผม คือไม่ใช่ปิดนะคือเขาเปิดแหละแต่ว่าไม่มีใครมาเที่ยวนะฮะ
นี่
ขับเลยขับเลย
มันเปิดนิดเดียวอ่ะ
ทางซ้ายมือก็เงียบนะผมทางซ้ายมือก็เงียบนะไม่มีใครเหมือนกันนะ ทางซ้ายมือเป็นโรงแรมฟิปเปอร์เฮาส์นะฮะทางขวามือนี่โอ้โหป้ายร้างให้เช่าพื้นที่นะฮะ
ถ้าเทียบกับซอยหกแล้วคือซอยหกแบบเปิดจริงจังนะ
คือถ้าถ้าถ้าเทียบกับวิดีโอที่ผมลงไปนะคลิปซอยหกนะครับผมก็จะรู้เลยว่าซอยหกเนี่ยคึกคักกว่าเยอะเลยนะฮะ ซอยเจ็ดนี่มันโหมันไม่มีอะไรเลยนะฮะคือมันปิดหมดเลยครับซอยเจ็ดครับ ซอยเจ็ดนี่คือว่า เงียบเลยนะเงียบจริงๆซอยเจ็ดนี่คือเงียบมากครับผม คือ โหไม่ไม่ไม่คึกคืนเลยอะ ดูนะครับสองข้างทางครับผมเนี่ย แทบไม่มีคนครับผม
น่าก็บาร์เปิดเนาะ
แต่บาร์เปิดนะแต่บ้านเนี่ยตอนนี้มีบาร์มีอะไรเปิดนะฮะแต่ว่าสองข้างทางไม่มีไฟนะฮะเงียบกริบเลยครับมีป้าย for rent for rent นะแสดงว่าบาร์อยู่ไม่ได้ครับผมเนี่ย แสดงว่าบาร์ผับบาร์อยู่ไม่ได้เขาปิดตัวหมดแล้ว คือพูดง่ายเขาไม่เปิด ไม่เปิดสู้โควิดแล้วผมสงสัยนะ นี่นะฮะ
เหมือนมีคนเดียวเลย
นี่นะฮะ โอ้โหมันปิดหมดเลยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ
ตอนลิ้นหมดเลย
for rent หมดเลยนะครับผมทางขวาก็
อ๋อคน
นะครับปล่อยเช่านะครับผมตรงนี้นะฮะ
มีขึ้นมา
นี่ก็ปิดครับผมเนี่ย for rent หมดเลยครับผมดู โอ้โหซอยซอยเจ็ดนี่ไม่ไหวนะครับผมมัน ไม่คึกคักเหมือนสมัยก่อนแล้วนะซอยเจ็ดเนาะ ไปไปไประวัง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  ไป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  ซอยเจ็ดไม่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 คือคืนแล้วผมคือปิดหมดเลยนะฮะ โอ้โหมันแย่เนาะ ซอยเจ็ดมันแย่มากเลยอะ ก็นะครับผมจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราได้ไปดูที่ซอยเจ็ดกันเรียบร้อยนะฮะ ก็โหร้างมากครับผมปิดป้ายประกาศเลยว่าให้เช่าหรือขายตึกเลยนะฮะซอยหกเนี่ยถือว่าคึกครื้นครับผมแต่พอเราไปที่ซอยเจ็ดบางร้านเนี่ยเจ้าของร้านนั่งเหงาเลยไม่มีใครเข้ามาที่ร้านเลยครับผมยังไงนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Ken Bluesman ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะในการทำคลิปวิดีโอมาทุกท่านชมนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ